วันนี้ป้าทำคั่วกลิ้งหมูสับข้าวโพดอ่อน น่าทานไหมจ๊ะ รสจัดจ้านมาก ขอบอกว่าอร่อย นะ ถ้าคลุกข้าวร้อนๆยิ่งอร่อยเลย ไปดูป้าทำนะจ๊ะ วันนี้ป้าจะทำคั่วกลิ้งหมูข้าวโพดอ่อน นี่นะข้าวโพดป้า หนึ่งถ้วย มากน้อยแล้วแต่เราชอบ หมูป้าห้าร้อยกรัม น้ำพริกป้า แปดสิบกรัม ป้าใส่พริกอ่อนเนี่ยนะ เพื่อความหอม เพิ่มความหอม ใครไม่ใส่ก็ไม่ว่ากันนะ แต่ป้าใส่เนาะ แล้วก็ใบมะกรูดซอย น้ำตาล น้ำปลา ผงปรุงจ้ะ ผงปรุง ผงปรุง ไม่ได้ตักนะ เดี๋ยวไปดูป้าทำนะจ๊ะ หัวหมูจ้ะ แม่ถ้าร้อนก่อนแล้วค่อยใส่นะ เพราะว่าธรรมดาส่วนมากเขาจะปิดต้องเผาให้ร้อนก่อนเด้อ ผัดไปเรื่อยๆจ้ะ ใจเย็นๆจ้ะ พวกกินต้องใจเย็นเนาะ รอให้เขาเดือดก่อน เพราะหมูเราล้างน้ำเขาจะมีน้ำ ใช้เวลาหน่อยนะจ๊ะ เมนูอร่อยใช้เวลาหน่อยจ้า เดี๋ยวไปจะขอเร่งไฟหน่อยให้น้ำแห้ง เราจะใส่ข้าวโพดลงไปคั่วกับหมูแล้วนะ เพราะว่า เดี๋ยวเขาสุก ยากแล้วแห้งแล้วเดี๋ยวจะ เขาจะไม่สุก มันจะแข็งป้าจะกินไม่ได้ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ หรือว่าเขาก็ไม่ใส่กันหรอกจริงๆอ่ะแต่ป้าชอบข้าวโพดอ่อนป้าก็เลยใส่ ผิดถูกไม่ต้องว่ากัน ทำอาหารแล้วแต่ความชอบของบุคคล คนกิน ชอบไม่เหมือนกัน จะใส่น้ำพริกแล้วนะจ๊ะ ใส่น้ำพริกลงไปคั่วจ้า แล้วจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อกับหมูเนาะ ก็ไฟไฟไฟอ่อนๆดิไฟกลางค่อนอ่อนนะ ค่อยๆคั่วใจเย็นๆ พริกเขายังไม่แตกเลย เราจะใส่น้ำปลาลงไปเลยนะ ให้พริกจะได้มีน้ำพริกจะได้แตก พริกก็จะได้แตกเนาะ ถ้าป้าไฟจะแรงข้างนึง น้ำตาลจ้ะ เราปรุงลงไปก่อนแล้วเราก็ชิม ถ้าไม่ได้เราค่อยเติมทีหลัง เราอย่าเพิ่งใจร้อนเติมมาทีเดียว ถ้าเค็มแล้วก็คือเสียเลย ถ้าหวานแล้วก็คือเสียเลยเหมือนกันแก้ยากเนาะ เดี๋ยวชิมก่อนเนาะ ชิมก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวขูดเอาพริกลงก่อน พริกติดไอ้นี่อยู่ เนี่ยกระทะเนี่ยจะเห็นไหม เราไม่ได้ใส่น้ำมันเข้าใจนั่น เดี๋ยวป้าขอเติมน้ำมันนิดนึง เขาจะไหม้ปลาแล้วเนี่ย จะไหม้ไปแล้วเนาะไหม้หมูป้าไม่ไหม้ปลา เติมหน่อย ชิมก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวป้าเติมนิดนึงนะ รสอ่อนไปหน่อย นี่จ้าเติมหน่อยเดียวพอนะ จะใส่พริกนี่แล้วจ้ะ จุๆไปเลยความเผ็ด เดี๋ยวขอขูดหน่อยไหม้ ถ้าไม่ขูดเดี๋ยวเขาไหม้เราขูดออกเขาจะได้ไม่ไหม้ ป้าก็บรรยายไม่ค่อยเป็นเนาะ บรรยายไม่เก่งเหมือนคนอื่นเขา น่ากินมากเลยอะ แล้วรู้สึกว่าหิวเลยแหละหอมมาก เขาบอกว่าแซ่บมาก เผ็ดอย่างแรงจ้ะ รสชาติจัดจ้านมากนะคลุกข้าวร้อนๆนะ นะ เนี่ยคลุกข้าวร้อนๆนะ โปะด้วยไข่ดาวเนาะ ไข่ดาวไข่เจียวได้หมดเนี่ยโอ้โหจะบอกใคร นี่จ้าใบมะกรูดจ้าแต่งหน้าจ้า ใส่ใบมะกรูดด้วยนะจ๊ะ มากน้อยแล้วแต่เรานะ แล้วแต่ความชอบเนี่ยใส่มากใส่น้อยไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ เดี๋ยวใส่แล้วเขาจะช่วยกระทุ้งให้กลิ่นหอมชวนกินขึ้นอีกนะ เสร็จแล้วจ้า คั่วกลิ้ง หมูสับ ข้าวโพดอ่อนป้า เสร็จแล้วนะ ถ้าชอบถูกใจให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า